อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Line Pop ภาคสามนะครับอ่ะก็ นะครับวันนี้เราจะมาตะลุย stage ห้ากันนะครับ เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยผมได้เล่น หนึ่งถึงสี่ ไปนะครับ แต่เนื่องจากผมเล่นมาถึง stage แปด เพราะว่าพอดีระหว่างผมอัดคลิปอะตะลุย stage ห้าจนถึง stage เจ็ดอะเกิดปัญเกิดปัญหาครับ คือแอปอัดหน้าจออยู่ดีๆ มันหยุดอัด แบบอัตโนมัติเลยครับ จนผม ต้องมาเดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงครับ จนผมต้องมาอัดใหม่อะครับ คือแบบโอ้โห นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมใช้แอปอัดหน้าจอแล้วมีปัญหานะครับ ปกติอะถ้าเห็นตาม caster ที่เขา cast เกมมือถืออะบางคนก็มีปัญหาไงแบบใช้แอปอัดหน้าจอแล้วเอ้ยเป็นอะไรวะอย่างเงี้ยเออนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่น stage ห้ากันเลยแล้วกันเนาะที่จริงผมเล่นไปแล้วแหละนะครับ แต่ผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเนาะนะครับ คือแอปมันดันมีปัญหาเองอ่ะโอ้โหแบบโอ้โหต้องมาถ่ายใหม่นะครับ อ่ะก็ด่านห้า stage ห้านะฮะก็จะภารกิจก็คือทำคะแนนให้ได้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนแล้วก็เราไปเล่นกัน ไปลุยกันครับ เกมนี้มันใช้หัวใจอยู่แล้วแหละเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าหัวใจหมดก็รู้สึกน่าจะส่งให้กันได้นะหัวใจเนี่ย ไม่รู้ส่งกันได้หรือเปล่าเกม Line Pop เนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองนี่ผมเคยเล่นนะแต่เลิกเล่นอ่ะแต่มาภาคสามนี่ภาคสามนี่ดูสนุกนะภาพภาพก็สวยขึ้นนะภาคสามเนี่ยนะครับ ต่อไปคือวิธีสร้างบอลไลน์อันนี้มันก็จะสอนเนี่ยแหละครับ เนี่ยมันก็จะสอนสอนการเลื่อน puzzle นะครับ แถมให้ว่าถ้าเรียงบล็อกสีเดียวกันให้ได้ห้าบล็อกจะได้ rainbow block นะครับนี่ rainbow block นี่น่าจะข้อดีคือ เวลาเวลาเราเลื่อนไปตรงสีไหนอ่ะมันก็จะอันนั้นอ่ะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับนี่มันก็จะสอนนะครับ นี่อย่างถ้าเราเลื่อนไปสีเขียวสีเขียวที่อยู่ในในเนี้ยมันก็จะหายนะครับ อ่ะ พัสตอนนี้จำนวน puzzle นะครับตอนเหลือจำนวนเลื่อน puzzle อยู่ที่ยี่สิบสองครั้งนะครับเนี่ยคำว่า move เนี่ย M O V E เนี่ยนะครับ เป้าหมายคือเราต้องทำคะแนนให้ได้ เจ็ดพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ อ่ะผมจะพยายามดู puzzle ให้ได้สักสี่บล็อกขึ้นไปอ่ะผมก็พยายามดูนะ อืมเดี๋ยวดูนิดนึงนะ อ่ะเอาตามที่มันบอกก่อน แล้วก็ นี่ นี่ครับ หกพันสองแล้วครับ ขอบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ เป็นเกมที่เล่นง่ายแบบสบายๆมากอ่ะคือแบบ อาจจะใช้สมองคิดนิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ค่อยหนักมากนะครับเป็นเกมแบบผ่อนคลายเล่นง่ายๆครับใครที่เครียดกับลายเกมเศรษฐีหรือเกมคุกกี้รันเนี่ยก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะ Line Pop เนี่ยนะครับ เจ็ดพันหนึ่ง แล้วครับโควต้าในการเลื่อน puzzle เหลือสิบสี่นะครับ นี่ครับสี่ puzzle ผ่านแล้วครับ นี่ผ่านไปแบบสบายๆนะครับแต่ถ้าไปด่านหลังๆเนี่ยมันมันจะยากแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติของเกมอยู่แล้วอะนะครับ โอ้โห สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า โหปาไปสามหมื่นเก้าเลยครับสี่หมื่นกว่าแล้วโอ้โห นะครับ อ่า นี่ครับทำลายสถิติทำลายสถิติเก่าผมด้วยนะสถิติเก่านี่ผมได้ประมาณสามหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะนะครับ อ่ะต่อไป stage หกนะครับ ไม่รู้แอปอัดหน้าจอจะเป็นอีกปะเนี่ย ถ้ามีปัญหาอีกผมคงต้องไปใช้แอปอื่นนะครับ อ่าต่อไป stage หกนะครับ อันนี้เป็นภารกิจทำป๊อปคอร์นนะครับขอบอกว่า ป๊อปคอร์นค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับป๊อปคอร์นสิบหกชิ้นครับ เยอะมากอ่ะเพื่อนๆคงเห็นว่ามันยากแต่พอมันสอนทำปุ๊บเออมันหายเอออย่างน้อยมันก็ช่วยให้หน่อยอ่ะนะครับ ถ้าสลับที่ Lucky Clover กันเอง Lucky Clover จะเพิ่มเป็นสี่อันแล้วก็ลอยไปทดลองแบบอื่นนะนี่ครับมันก็จะสอน มันก็จะสอนก่อนนะครับ การผสมผสานเรียงบล็อกเมื่อกี้ก็เป็นการทำ Lucky Clover เพิ่มสี่อันล่ะลองวิธีอื่นดูดีไหม นี่ครับ เหมือนกันเลยถ้าสลับที่ Lucky Clover กับ Special Box จะเพิ่มเป็นสี่อันแล้วลอยไปจำไว้เป็นเกร็ดความรู้นะโอ้โหผมอยากจะบอกเพื่อนครับว่า จำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลืมครับคือผมเป็นคนลืมคือจำอะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลืมอ่ะนะครับ อ่ะถ้างั้นข้าวโพดที่เหลือไปทำเป็นป๊อปคอร์นให้หมดด้วยสิอ่ะคราวนี้เล่นด้วยตนเองแล้วครับเมื่อกี้เกมมันสอนนะนะครับสอนวิธีการ การเลื่อน puzzle นะครับ อ่าดูก่อนนะ อืม โอ้โอ้ป๊อปคอร์นไปเลยครับตอนนี้เหลือแปดชิ้นนะ ต่อไปเอา เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน นี่ เหลือสี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับ เอา นี่สีฟ้า นี่ผ่านแล้วครับ อ่ะก็ผ่านไปแล้วนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำลายสถิติสถิติเก่านะสถิติเก่านี่ผมได้สี่หมื่นสี่อ่ะแต่ครั้งนี้สามหมื่นแปดเออตกลงอ่ะไม่เป็นไร เพราะว่าผมเล่นไปแล้วอ่ะเออนะครับ อ่ะต่อไป stage stage ที่เจ็ดนะครับ นี่ stage ที่เจ็ดภารกิจก็คือทำป๊อปคอร์นเหมือนเดิมไปลุยกันต่อครับ หัวใจเหลือสองดวงแล้วไม่เป็นไรครับเพราะว่าเกมนี้มันมีเชิญเพื่อนด้วยนะเชิญเพื่อนจะได้หัวใจด้วยอะนะครับแต่หัวใจเกมนี้มันเก็บสูงสุดได้ห้าดวงอะนะครับ มันเก็บสูงสุดได้ห้าดวงคือมันเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ไง คราวนี้ป๊อปคอร์นยี่สิบหกชิ้นนี่ครับอันนี้เยอะกว่าด่านเมื่อกี้อีก มามาลุ้นกันครับว่าผมจะผ่านหรือเปล่าที่จริงผมผ่านไปแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าผมเล่นอีกรอบผมจะผ่านไหม อ่านี่ครับ แล้วก็นี่ครับสีฟ้า โอ้โหป๊อปคอร์น โอ้โหโอ้โหไปไปเรียบไปเรียบ อืม ตอนนี้เหลือสามชิ้นนะครับ สีชมพู โควต้าเลื่อนตอนนี้เหลือสิบห้าครั้งนะครับ อ่าผ่านแล้วครับ เนี่ยครับยังโชคดีนะที่ผ่านอ่ะนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะทำลายสถิติเก่าด้วยนะ นี่ครับ ถ้าขึ้น base score เนี่ยแสดงว่าทำลายสถิติทำลายสถิติเก่าด้วย อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงเนาะ พูดไม่ค่อยแบบเออ อ่ะแชร์ไปด้วยเลย เพราะว่าแชร์มันได้ตังค์ด้วยไง ได้ตังค์ในเกม อ่ะ ต่อไปอีก stage หนึ่งนะครับ เราจะเล่น part ละสี่ stage นะครับ ต่อไป stage แปดครับ นี่ครับ ผมมาถึง stage นี้แล้ว stage นี้ก็ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ก็ไปลุยกันต่อเลยครับสำหรับ stage ที่แปดนะครับ ภารกิจก็คือทำคะแนนให้ได้ หกพัน คะแนนขึ้นไปครับ ไปต่อครับ อ่า ภารกิจ หกพัน คะแนนนะครับ โอ้ นี่มันบล็อกคุณช้างนี่นะ สลับที่สิ รีบสลับที่กันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าสลับช้างแล้วเป็นยังไง อันนี้ อันนี้มันยังไงอะ อันนี้ผมเลื่อนครั้งแรกนะ อันนี้ผมยังไม่ได้รู้เลย โอ้โห อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือถ้าสลับที่เป็นบล็อกรูปช้างอ่ะ มันจะเคลียร์ puzzle โอ้โห เกือบ เกือบทั้งกระดานอ่ะนะครับเป็นไงบ้างล่ะ รู้สึกสดชื่นดีไหม ไหนๆก็ไหนๆจะสอนวิธีทำบล็อกคุณช้างให้แล้วกันนะ นะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง บล็อกคุณช้างนั้นทำได้โดยการเอาบล็อกสีเดียวกัน ห้า อันมาเรียงเป็นตัว Y เหมือนรูปงวงช้างไงล่ะ โหยากนะ เพราะว่าการที่จะให้ puzzle อ่ะ มา มาสีเดียวกันโดยอยู่ในรูป Y อ่ะ ค่อนข้างยากนะ นะครับ แต่มันก็น่าจะมีโอกาสอยู่อ่ะนะครับ รีบไปลองทำเลยดูเลย การย้ายบล็อกไปตามทิศทางที่ลูกศรชี้ดูนะ นะครับ นี่มันก็จะสอนนะครับ นี่มันก็จะกลายเป็นรูปช้างนะ ถ้าเกิดเราเลื่อน puzzle แบบเป็นรูปตัว Y ในกรณีที่เป็นสีเดียวกันน่ะนะครับ นี่นะครับ ใช่เยี่ยมมากเลย ทำแบบนั้นแหละ คะแนนจะได้ถึงเป้าหมายนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับ คือตาต้องดีอะครับ การที่แบบเราจะดูออกว่าเออว่าตรงไหนที่แบบมันมีสิทธิ์แบบเป็นตัว Y แล้วอะนะครับ อ่า ผ่านแล้วครับ โอ้โควต้ายังเหลือตั้งสิบกว่าทีอะโควต้ายังเหลือตั้งเยอะ โควต้าเลื่อน puzzle อะ อ่า ผ่านแล้วนะครับ คะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมบิงโกนะครับ ถ้าเกิดเราทำบิงโกได้เนี่ย เราจะได้ของรางวัลนะครับ นี่เราก็กดแชร์ไปครับ กดแชร์เพื่อเอาทองนะครับ เอาตังค์ในเกม อ่ะ ก็ cast ไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับเกม Line Pop นะครับ เดี๋ยวใน part หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน stage ที่เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะครับ ก็เจอกันใน part หน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ก็มาเล่นเท่านี้แหละนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ผมไปแล้ว สวัสดีครับ